สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สุผู้สุคนจ้า ก็มาพบพ้อกับ Ammy อยู่ป่าเห็ดคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ว่าสิบ่ถ่ายคลิปค่ะ มาเก็บเห็ดเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วจำบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ อ่ะ มาเบิ่งนำกันว่ามีเห็ดหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไวๆ ค่ะ ฟ้าวเก็บค่ะพี่น้องจ้า อันนี้เห็ดเบื่อค่ะ แต่ว่า Ammy ก็มาเก็บเห็ดกับพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยเห็นเห็ดดอกใหญ่พี่น้องมาเบิ่ง ว้าว อันนี้เห็ดลี่จูเนาะจ้ะเนาะ ลี่จูค่ะ ลี่จูอิตาลีเนาะจ้ะเนาะ ดอกสองดอกพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ มาหานำกัน มันเป็นป่าอยู่ค่ะ อ้าย พี่น้อง นั่น นั่น ดอกอวบๆ มันสิค่อยเคลียร์ไป ถ้ามันเกิด มันสิเกิดเป็นหมู่จ้ะ ฟ้าวหา พุ้นดอกหนึ่งเห็นบ่พี่น้อง นี่ อ้าย โอ้ย พุ้นสองดอกสามดอกพี่น้อง ดอกน้อย โอ้ย เดี๋ยว Ammy สิเก็บกองไว้นี่เด้อ เดี๋ยว เก็บกอง เก็บกอง จุ่มนี่สิได้จักดอก เมื่อกี้นี่ก็เก็บได้อันนั้นแล้วพี่น้อง มาเบิ่งในตะกร้า เก็บไปได้หลายแล้ว ก็เลยแบบว่า โอ๊ย ลืมถ่ายคลิป ถ่ายคลิปจักหน่อยก่อนจ้ะ เดี๋ยวสิบ่มีคลิปลงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เห็ดมอเรตตาค่ะ คือเห็ดตาบเนาะค่ะเนาะ เห็ดตาบดำจ้ะ ลักษณะเขาสิเป็นจังซี่ แซ่บคือกันค่ะ นี่เห็ดลี่จูก็แซ่บค่ะ เอาไปเฮ็ดริซอตโต้เนาะค่ะ ข้าวต้มหรือว่าเฮ็ดผัดก็แซ่บ แกงก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ อ่ะ อย่าเว้ายาว มาเก็บ สามีมานำค่ะมื้อนี้ เพิ่นไปหาหม่องอยู่ค่ะ Ammy ก็มาพ้อเห็ดหม่องนี้ก็เลยถ่ายคลิป เดี๋ยวสิเปิดไปอีกพี่น้อง อู้ นั่นนั่นนั่น สองดอกพี่น้อง ถุงมือบ่ใส่คือเก่าค่ะ มันหยิบยากค่ะพี่น้อง อ่ะ ก็ตามความนั่นเนาะ Ammy ก็บ่ได้สะไปทั่วดอกค่ะ เดี๋ยว หม่องนี้มีบ่ ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ เดี๋ยว ถ่ายคลิปจังซี่ละพี่น้อง อ้าย ว้าว คุณพี่น้อง ลี่จูสีแดงๆ เนาะค่ะ หลังแดง ดอกกำลังอวบๆ ค่ะพี่น้อง พี้ดอกหนึ่งใหญ่คือหยังนี่ ว้าว ว้าว เบิ่งขาค่ะพี่น้อง ขาใหญ่มาก ดอกอวบมาก อ้าย เดี๋ยว กองหนึ่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปส่อมอยู่บ้านค่ะ เดี๋ยวสะอีกก่อนจักหน่อย มีอีกบ่ <laughs> ว่าสิบ่ใส่อันมือสะกะ ใส่มีดอยู่จ้ะ เอามีดอยู่ เดี๋ยวมาเก็บอีกพี่ เห็นอยู่พี่น้อง ใส่ล่ะ พุ้น เห็นบ่นั่น แดงๆ แดงๆ อยู่นั่น นั่น นั่น ใต้ใบไม้นั่น พุ้น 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 ใส่ล่ะ นี่อีกพี่น้อง พุ้น เดี๋ยวสะ เดี๋ยว Ammy สิเหยียบ บ่แม่นหยังดอกจ้ะ โอ้ย สองดอกพี่น้อง อ่ะ สะให้เบิ่งซะก่อน ว่ามันเกิดอีหลีเด้อค่ะ มันกำลังเกิด สองดอกวะนี่ ดอกน้อยๆ พร้อมพี่น้อง โอ้ สามดอกพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นเชื้อรา อันดอกน้อยๆ ว้าว มา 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 ถ่ายคลิปอาจจะบ่อันนั้นเด้อ ผู้ใดมาเหยียบมันนี่ โอ้ มีคนเหยียบ ว้า ดอกอุปุอิปิอยู่พี่น้อง เอ้ย คน นี่ สองดอกน้อยพี่น้อง สามดอก เดี๋ยว เปิดหม่องนี้มีบ่ โอ้ย ไม่คาดคิดค่ะพี่น้อง มีค่ะ พุ่น พุ่น ตะปุตะปิอยู่ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้อง เอ้ย นี่แหละค่ะ มันม่วนหม่องนี้แหละค่ะ มันเก็บเห็ด เห็ดกะ มันกะแซ่บอยู่ แต่ว่ามันม่วนหม่องเฮาหาแล้วมันเห็นนี่พี่น้อง พุ่น โอ้ย กำลังเกิดค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีงาน แต่ว่าเอมมี่ก็เลยมาเก็บเห็ดซะก่อน ก็ไปเฮ็ดงานตอนบ่ายพี่น้อง สามีก็เฮ็ดบ่ายค่ะมื้อนี้ ป่วน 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลายดอกอยู่พี่น้อง เอ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่งใกล้ๆ ป่วน ป่วน เดี๋ยวสะหม่องนี้ก่อนจักหน่อย โอ้ย ป่วน อีกสองดอก ลีลาค่ะ บ่เก็บค่ะ <laughs> ผู้ใดคันแข้วว่าอย่าว่าเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งซะก่อน มันสิเสียเวลาเนาะ นี่แหละค่ะ ตอนเปิดนี่แหละมันคัก โอ้ย มือกะอันนั้น โอ้ย ใต้นี่ก็มีพี่น้องนี่ อันนี้ก็แม่น นี่ เดี๋ยวๆ ทางนี้มีบ่ ส่งสายตาไปซะก่อน บ่มั่นใจ แต่ว่าข้างบนน่าจะมี แต่ว่านี่ อู้ สามดอกพี่น้อง สามดอกใหญ่ๆ สี่ดอกน้อย <laughs> คลิปนี้คลิปยาวๆ เลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้ล่ะ คลิปยาวๆ เดี๋ยวสิพามาเก็บเนาะ คันแข้วกะสิมีแต่เห็ดอันนี้แหละยามนี้พี่น้อง อ้าย ข้างบนมีอีกบ่ เอมมี่เหลือบสายตาไปมองหาก่อน ก็บ่มั่นใจเนาะ เดี๋ยวสิพาเก็บเด้อพี่น้องมื้อนี้ มา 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 มาเก็บนำกัน นี่นะคะ เก็บ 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 คลิปสิยาวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เกิดเป็นหมู่อยู่พี่น้อง นี่แหละ มันก็บ่ทันใหญ่คักค่ะ แต่ว่ามันก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ เฮาก็อัน นี่แหละ กำลังอวบๆ เอ้ย Momento, faccio video un attimo. Vieni, vedi, dai. Cammina, però non para. Vieni qua, vedi. Va bene. บอกสามีว่า ให้มา มาเบิ่งข่อยแน่ มาเบิ่งข่อยแน่ โอ้ย อยากอ้างไหมคะ <laughs> เก็บ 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 บ่มา บ่ให้เพิ่นเห็นดอก เดี๋ยวสิเก็บเอา พาพี่น้องเก็บเห็ดกันพี่น้อง ขาอวบใหญ่ใหญ่ Vieni qua. E non parla, vieni, vieni, tanti. Dai. Dai. Cerca vicino qua. บอกเพิ่นว่ามาเบิ่งข่อยแน่ มาหาแถวนี้แน่ Guarda, guarda. Vieni. Oh, vieni, vedi prima raccogliere. <laughs> Faccio video adesso, eh. Manca un minuto. บอกว่าข่อยเฮ็ดวิดีโออยู่ เบิ่งแน่นี่ ว่า เบิ่ง ว่าดา ว่าดา บอกเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ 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 พุ่น ว้า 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 <laughs> สิตื่นเต้นพี่น้อง เก็บ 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 ขอโทษด้วยค่ะ เฮ็ดคลิปบ่ดี คลิปแบบบ้านๆ นี่พี่น้อง ว้าว โชคดีครับพี่น้อง เก็บเอา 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 กำลังงาม เดี๋ยวสิสะอีก พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง นั่น โอ้ย ดอกนี่สะไปสะมาปะกระเด็นมา นี่ อันนี้ก็มี แต่ว่ามันสิเกิดเชื้อราแล้วนี่ เอมมี่ว่าเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ ทางนี้พร้อม ทางนี้พร้อม ว้าว อู้ เดี๋ยวสิหาต่ออยู่พี่น้อง กะอาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปเบิดดอก เบิ่งค่ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ เห็ดลี่จูเนาะค่ะเนาะ อิตาลี ผู้ใดเข้าป่าเห็ดหวาน อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยๆ เดี๋ยวสิสะไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ พวน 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 พวนวะ อ่ะ ไปเก็บเอาหม่องนี้อีกจักหน่อยพี่น้อง นี่ก็สิจบคลิปแล้ว วัน โอ้ สุดยอดเลยค่ะ นี่ละป่ะ เบิ่งค่ะ มื้อนี้บ่เอาหลายดอกค่ะ เอาเต็มตะกร้าก็พอ กินบ่ทัน ดอกน้อยๆ นี่พี่น้อง สะไปสะมาก็เจออีก ไปเก็บเห็ดกองนี่พี่น้อง กองไว้แล้ว ตั้งแต่ที่แรก บ่ได้ตัดต่อเลยเนาะค่ะเนาะ มา โอ้ย ดอกใหญ่คักพี่น้อง มา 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 อ่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาติดตามรับชมกันค่ะ จังใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจเอมมี่เนี่ยเด้อจ้าเด้อ เพื่อมีคลิปดีๆ ให้เบิ่งอีกค่ะ ผู้ใดมาเก็บเห็ดนำกันเนาะจ้าเนาะ อ่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า มื้อนี้ขอตัวไปก่อนจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า